ทำข้าวเบียร์เสร็จ
ใจ
รสชาติ
แค่บ่ทันได้ต้มก็หอมแล้วเด้อนะ ลืมไม่ลง
ใส่ไว้ประเทศได้ใส่ชูรสนี้
เอ้อ
เดี๋ยวนะ ย่านเขาเห็น
เอ้ย พี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้มื้อนี้ นึกอยากกินซะแล้วเอาอันนี้อย่างนี้โอ้ เจ้าเดิมสูตรเดิม ลืมไม่ได้ ปลาร้า สมุนไพรล้วนๆคักบ่บัดนี้ โอ้โหหอมมา ผักขาตัวนั้น ใส่ทั้งกำ โอ้
บ่แม่นสูตรเด้อ อยากกินเลยใส่นะ
โอ้ อยากกินเลยใส่เลยใส่ไว้ติโอ้ยนี่
แซ่บ
บักเขือพวงบักแข้งบ้านเฮาน่ะ เอาผักขาเมื่อกี้ไปตั้งไหนแล้วล่ะคือบ่เห็นจะขาวะ
อยู่ในสองขาเอาบ่
โอ้หอมเลยปลาร้าเฮ็ดเอง โอ้หอมด้วยเนาะ น้ำปลาแดก
นัว มันบ่นัวนะใส่
น้ำปลาแดกใส่ไปเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย คุณน่ะ มื้อนี้แหละมาเด้อ
ทายก็จะเป็นทายกันนะ
กินข้าวแลงนำกันครับ อุ้ยหอมหอมคักหอมคักมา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 ของแซ่บอยู่นี่ มาเด้อครับ มากินข้าวนำกัน มื้อนี้ข้าวแลง แกงหน่อไม้
กินช่วงนี้ก็ได้เจ้า เสียดายมัน บ่กินก็ได้ เขาก็เยื่อยๆ เอ้ย ปั่นก็บ่ติดกัน แซ่บก็แซ่บ โอ้แม่จ้ะ
เรานั่งใส่เนี่ยนี่เดียวบ้านเราเลย มีหลายพอได้เฮ็ดไปดูเด้
จงไว้หน่อยหนึ่ง เอาตันยัง
บดเต็มที่เลย
เจ้าทายบ่เนี่ย
บ่มีเวลาได้คุยเลย <laughs> เอาอิ่มนำกันเนาะ เอาคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ